ไปกันเลยหน้าสิเหี้ยแบบนี้
อ่าอ่าอ่าไอ้ลูกมึงจะทำอะไรพี่ชาร์ปดุเนี่ยฮะ
ไม่ทำอะไรเลย
อ่า
ระวัง
กูตาย
And you're done. Bye.
Last player standing. Spike down A.
โทษพี่พี่พี่ขอโทษ
บ่หายอภัยบ่หายอภัย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
I will break the balance.
เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อย
Enemy spotted B.
ก็น่าอยู่บีนะ
Gun here. Uh. Sit down.
Spike down mid.
Cover going out.
ไม่มีเกาะโดดเลย
Here comes the party!
Stealing sight.
Last player standing.
Shadows traveling. Stealing sight.
Wingman planted.
Spike down B. Last player standing. Flawless.
เต็มเลยตรงนี้เต็มเลย
If they mess with one of us, they mess with all of us.
เปลี่ยนเมาส์ดีกว่าก็จะนอนเลยเหรอ แบบนี้ ออกไปแล้วนอก
บอกไปก็ไม่ได้
นั่นเลย
โอ้คมจังอะ
Spike down A.
คมกว่าว่า เออ
อยู่ข้างหน้าก่อนสองตัว
ซึ่งหรือได้
Last player standing. Team Ace.
Will they try the same old tricks?
คือ เฮ้ย ติดหัว เคลร้อยยี่เคลร้อยยี่ สวย โอ้โห
The backs will be towards at least one of us.
สวยจัด
ภาพเกมมิ่งเหรอครับ
อะไรนะพี่
เอาไปไปครับขอบคุณนะครับขอบคุณมาก
Can someone buy me, please? Appreciate it.
สารภาพเกมมิ่งยิงไหมเดี๋ยว
เปลี่ยนปืนแล้วเปลี่ยนปืนแล้ว
เออมันก็บอกเดียวกันนั่นแหละ อะไรไม่ดีอ่ะ
เฮ้ยบอกนี้ไม่ดี
Shadows traveling.
My ult's ready.
Where is everyone hiding?
Plant the spike, Wings. Spike planted. Thanks, Wings. I got you, I got you.
ไหนก็บอกไม่มีตั้งหูโอเคครับโอเคครับ
Watching here.
อี
One enemy remaining.
I saw your secrets. They made you weak. Pero like, why can't we just hug it out? Pinche Radianite.
โทษโทษโทษพี่ดู heaven แต่เบียดกู แต่เบียดกู กูต้องไปไหนอะ
อะไรอ่ะ
โทษโทษโทษพี่ผมดู heaven นู่นนะอีกฝั่งหนึ่งก็ดูสิ ไม่ได้หรอตรงนั้นนะทำไมต้องเบียดกู รักกูเหรอ โดมาดิ โดกูมารักกูอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่าหัวร้อน
ไม่ใช่น้องกูไอ้เหี้ย
อ้าวน้องผมไง
แล้วน้องกูไหม
เฮ้ยเอ้ยเอาไปแบบฟังไปแบบนู้นเราอ่ะเข้าเอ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 เข้าทับพี่เอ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 บีเต็มเลย
เอาไป
เดี๋ยวมาตีไปกันซีทีดินุ
Wingman's gonna plant spike.
ซี พี เราไม่เท่ากันไอ้เหี้ย
I know exactly where you are.
Last player standing.
ซี พี เราไม่เท่ากัน
อ้าวน้อยหนาตื่นแล้ว
นี่คือตาสุดท้ายงั้นเหรอ
Deep breaths, everyone.
ใช่พี่
Your hearts are pounding.
<laughs>
โควต้าวันละตา
เพิ่งเพิ่งได้กดเพิ่งจะได้กด
ไม่เล่นตาเดียว
บ้าบอมาก
I'll crush your eyes, Amir.
เขาเกิดอะไรกันฝั่ง
The hunt begins.
คิดเลยวะ
กดที่อะไรกัน
เขาบัฟเราใหญ่ รอสโมก
Spike drop.
I have the spike.
เก่งอ่ะ เก่งว่ะ ลองดูมูเมนต์มันดีรู้เนี่ย
อุ้ยเหี้ยกูเกาขาอยู่ครับ
Spike planted.
เหี้ยกูเกาขาอยู่เหี้ย สองตัวสองตัวสองตัว โอ้สองตัวสองตัวสองตัวสามตัวเลยหมดเลยนั่นแหละ
โดดแน่
Last player standing. One enemy remaining.
โอ้ย สวย
My heart's racing. Last round in the half.
พี่ได้หมดพี่จะถามว่าเมื่อครู่
Spend it all before it's gone.
หรือไม่
อืม
ไอ้ทำไมพี่ทำเริ่ม stream เลยยังไง
อะไรนะ
พี่จะไปไหนพี่บอกพี่อะไรนะ valorant
ฮะ
ผมบอกว่าพี่จะไปไหนพี่บอกจะเลิกชนะ
คืออะไรวะ ไม่ได้ยินอ่ะ
Can't do it.
เฮ้ยถึงด้วยเหรอ มาไงเนี่ย
Dizzy's up. There's my buddy.
มันตัวเล็กออกมาแล้ว
พี่ผมยังไม่มีแฟลชอ่ะ
โอ้ยนี่ครับ
บอกให้ไม่จำเป็นต้องมีแฟลชโลโลโล ผมยังไม่ติดชาร์จมากยิงกันแล้วสว่าง
แปดสิบอ่ะ
ตัวอะไรพี่
One enemy remaining.
เนี่ยไซเฟอร์อะแถวนี้แหละ
ไม่ได้ไปสิ
ถ้าสมมติอยู่นี่มาถือเอเลสอะ
Up and away. Someone's there.
ตายปะ
Wingman planting. Shot my wingman. You want more?
skill หนึ่ง
Sorry, buddy, it's over. Flash is ready.
ได้ไงวะ
Switching sides.
อะไรนะพี่
หกได้ไงอ่ะ
เล่นไปเล่นมา
Lives are so meaningless.
ปึ๊บเฮ้ยมีดอะไรอ่ะ มีดอะไรอ่ะ แดงๆอ่ะ
มีดอะไรไงไอ
มีดไอ้
เออ
ไซแลกบะ
ไอไอแท็กอะไอดีวาเลนไทน์ไง
สวยยินนะใบพัด
เฮ้ยขอบคุณที่ชวนครับ รู้ตัววะ
เอ้ย
ผมยาวอยากเดียวละ โดนมีดแน่เลยท็อปไอ้เหี้ยใครอยากอยู่ใครอยู่นะ
เออพี่พี่ชาร์จอยู่ตรงนั้นผมปลอดผมว่าปลอดภัยเดี๋ยวตรงเนี้ยผมยิงอันนี้ให้ ถ้ามันอยู่แถวๆ
สรุปมีดอยู่บนเนี้ย
<laughs> เร็วมาก โอเคมีดอยู่นู้น
มีด
ทิ้ง site เลยป่ะพี่ ไปจริงนะ
เข้าแล้วเข้าแล้วมันเข้ากลางโดนแบน skill ก่อนอะไรเงี้ยเอามา
Spike planted.
โอ้ยโอ้ยใกล้สมอง
Somebody's there. Thanks, sis.
ไว้ หลังกล่องตัวไกลๆตัว
Last player standing.
นี่เก่งจัดไอ้เหี้ยโอโตโอมินเหี้ยเนี่ย
จาก
One enemy remaining.
กระสุนสี่เม็ดอุ้ย
ผ่านไป
Clutch.
อุ้ย
Nothing to me.
ขอแอคเลยดิเขายืนกอดอกจังหวะเนี้ย
That was incredible.
โปรลีก วี ซี ที ถามหาเลยอ่ะ
เขายืนกอดอกเลยดิตัวเนี้ย
ไป โหดจัดขอจริงคนเนี้ย
ดูไปก่อนดีกว่า
ยิงตาพี่ชุนไปไหนมายิงตาพี่หน่อย
กล่องเหี้ยเนี่ย
ยิงตา
เอ้ย โอ้โห มานี่วะพี่
จบละ
โอ้กูพาแต่กันมือยิงมีดโอ้
One enemy remaining. Spike down A.
ปืนกูนะกระบอกนั้นน่ะ
I surrounded by minha família.
เฮ้ย เฮ้ยปืนกู
Luz.
ขอขอปืนคืนได้ไหมครับ
มาเลยครับของมาเลย
ไม่ได้ดิ
<laughs> What the hell
โอ้กูฆ่าจะเนี่ยดูมีดจะยิงมีดโอ้โห
เออโดนเลยใช่ไหม
โดนเลยครับผมม่วน
โอ้ย นี่อยู่ไหนอ่ะยังไม่เห็นมีดเลย
อ๋อเปิดตัวไหนตัวไหนโอ้โหเหี้ยเม็ดเดียว
โลโลหมดโลหมด
One enemy remaining. Spike down B.
Up and away. Okay.
โคตรสวยอะเมื่อกี้อะแต่เข้า
เจอกู
ปืนไปเลย
เอ้ยเปลี่ยนว่ะ
It's mine, and I will kill to defend it.
แชมเปี้ยนอะไรเนี่ยสองพันยี่สิบสองอ่ะเอ้ยพี่ชาบอันนี้เป็นแชมเปี้ยนปีไหนนะพี่
เฮ้ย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 
<laughs> ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมพี่
เออยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด
โอ๊ตโอ๊ต
มีบางแตก
มั่วเลย
ฮัลโหล
มีมีมาครับ
Mosh pit.
หายครับ
อะไรพี่
Up you go. Someone's there.
โอ้โห
One enemy remaining.
เอฟปีนี่อะเราโอ้โห skin ดีมีชัยไปครึ่ง
ครับ
Hey, little man, pump us up. Let's hear it.
อย่าอย่างนิ่งอ่ะหลับได้ครับพี่ให้ได้ปืนไหมครับผม
อ๋อ
By me.
โอ้ฮะเขาเขาตีมอยู่ครับโอ๊ตโอ๊ต
ไหนเฮดลงเฮดล่านะเมื่อกี้พวกมึงอ่ะ
อย่าบ้า มามาพี่ชาบอสุดไงโอเค
มาพี่
เอ๊ะทำไมเหมือนเสียงสะท้อนเนาะ
ระวังมิดเนาะ
เสียงสะท้อนจากไอ้รู้
ปาระเบิดจากอะไรได้ปะ
เฮ้ยผม
Last player standing.
I know exactly where you
Spike planted.
ระเบิดบีกบายบีกลูก โอ้แชมเปี้ยนกูไปแล้วครับพี่แชมเปี้ยนกูไปแล้ว
โอ้ ผม ให้คนละเม็ดแต่
Remember,
เม็ดเราไม่เท่ากัน
guns. It's just good currency.
แต่ของเขาง่ายจัดเลยนะแบบ เริ่มเรามา โอ้ยเสียงดิสไอ้รู้สะท้อนไอ้เหี้ย ก็รู้เอ้ย พูดไปก็ไม่ได้ยินเสียงตัวเองทวนกลับมาตลอด
Saw you, Mosh.
นี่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 เข้านี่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 
เอ้ย เฮ้ยเลน่าไปไหน โอ้ โหดูมันสแปมดิ
Last player standing.
เฮ้ยมันปืนเดียวกันวะแบบโรงงานผลิต Riot เหมือนกันนะ
You're up. Stay.
เอ๊ะทำไมรู้สึกว่ามันนิ่งจังวะทีละข้างไม่แบบ
มันชอบเล่นเอสลับบีนะพี่
เฮ้ยเสียง drop spike นี่
Blow 'em up, Mosh.
ไลอัพวะ
Foolish. My ultimate is ready.
หลังเสาหลังเสา
Spike down B.
Dizzy's up top. Dizzy has sharks.
อยู่หลังเสา
One enemy remaining.
Get him, wingman. Flash is ready. You don't mess with my
แชมเปี้ยนให้พี่ก่อนนี่ไงพี่
อุ้ย กระบอกนั้นของใครหรือเปล่าครับ
อ่าไหนไหนไหนเนี่ย ของฝาก
นี่อืม
เฮ้ย นี่แหละรางวัลที่ต้องการจัดไป let's go
อ๋อ
เฮ้ยมันเฉียงด้วยเหรอพี่ตรงเนี้ยมันเฉียงถึงเดียวโคตรเจ๋งวะไลอัพ
เออแล้วอยากอยากเปลี่ยนมาเล่นไซนี่ก็เปลี่ยน เออมาถูกด้วย
ไม่
มามาพี่มา
มีดมาครับ
ไม่ถึง
Begins.
Reloading.
Dizzy's up.
ลงไม่ได้ไม่ได้
เออก็คือเลยหน้าเลยมาง่าย
Last player standing.
เออแพ้แม่งเลย
อ่ะ
ได้ไงอ่ะ
ผม reload
โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
The best.
อ่ะเอ้าอย่างนี้เลยเหรอ
กด E ไม่ไป reload เฉยอ่ะ
ไปแล้วไม่เป็นไร เราพลาดกันได้อ่ะ
Embarrass them.
เฮ้ย มานี่
เสียงเหมือนมีนะพี่
เอาไปสองละ
I know exactly where.
จะไปพี่ ที่เหลือฝากด้วย
Grenade!
Spike planted. Last player standing.
Okay, I only have like seventy-eight grenades left. Hopefully that's enough.
Come on, little homies. Let's get it.
มามาพี่มา
เฮ้ยหนึ่งร้อยหนึ่งหนึ่งร้อยหนึ่งโอเมน
Here. Grenade!
โอ้ใช้ไว้ต้องดันได้พี่ใจเย็นแต่ผมไปดูเอให้ เซตเอครับ
Spike down A.
Spike there.
One enemy remaining.
Three for me.
อยู่ไหนอะ
thirty seconds
เห็นตัวนี้ไม่รู้เลยไม่เห็น ข้างบน
Last player standing.
ดูดไหมนั่นอะ
Ten seconds left. Spike planted.
สวยครับสวยครับ
โดนหัวได้ไง โป
Spike defused.
เฮ้ยลำโพงวัดว่ะ
Match point.
โอ้ย ปืนนี้มันเล่นยังไงนะเนี่ย <laughs> ปีศาจผมเล่นตรงนี้
เสียงนี่เสียงนี่เสียงนี่
Begins.
โอ้มีไว้ข้างใน
Reload.
เฮ้ย
One enemy remaining.
Couldn't just be friends, huh?
Defenders win.
นี่
อ้าวแพ้นี่
อย่าโอ้เจอกันนี่
นี่เล่นทักมาแล้วกันถ้า
ได้
ไอ้เหี้ยผมไปเช็คมุมนั้นเลยอ่ะพี่โคตรสวยอ่ะ ต่อไหมเนี่ยมีใครต่อไหมนี่ครับ
เจอกันน้อง